สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้านเชษฐ์อะไหล่ยนต์สอง บ้านนาเดิมนะครับ เอ่อวันนี้จะมาแนะนำเรื่องมือเปิดฝาท้ายดีแม็กนะครับ มือเปิดฝาท้ายดีแม็กปีศูนย์สามถึงหนึ่งศูนย์นะครับ นะครับ จะมาแนะนำมือเปิดเหล็กนะครับ ตัวนี้จะตกอยู่ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รวมส่งนะครับ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นเหล็กแท้ๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นเหล็กแบบนี้นะครับ ตัวนี้ส่งทั่วประเทศนะครับ อยู่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ไม่รวมพื้นที่เสี่ยงภัย พื้นที่เสี่ยงโรคนะครับ แล้วก็ พื้นที่ข้ามเกาะนะครับ ตัวนี้ของ ดีแม็ก ปี <coughs> ปี ศูนย์สามถึงหนึ่งศูนย์นะครับ ตัวเนี้ย ตัวนี้จะเป็นงานเหล็กน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลสองขีดนะครับ ตัวนี้รวมส่งนะครับ ทั่วไปรวมส่งทั่วประเทศนะครับ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้รวมส่งนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นพื้นที่ข้ามเกาะพื้นที่เสี่ยงภัย พื้นที่เสี่ยงโรคก็บวกไปห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ งานสวยๆ งานหนักๆเลยนะครับ งานสวยๆ งานหนักๆเลย งานจะเป็นงานสวย ครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กชุบนะครับ เหล็กชุบ เหล็กชุบ เหล็กชุบนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กชุบ เพราะว่า ตัวนี้ มันจะมีอยู่สองแบบนะครับ ตัวพลาสติกชุบจะตกอยู่สี่ร้อยนะครับ แต่ถ้าตัวเหล็กชุบแบบนี้เลยที่ผมถืออยู่เนี่ยครับ มันจะตกอยู่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับ ตัวนี้เป็นของ ดีแม็ก ปี ศูนย์สามถึงหนึ่งศูนย์นะครับ นอกนั้นก็จะมีก็ยาวกว่านี้นะครับ ยาวกว่านี้ก็อีกราคานะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เอามามาให้ชมในวันนี้ แต่ว่าเอา ดีแม็ก ศูนย์สามถึงหนึ่งศูนย์ มาให้ชมก่อนนะครับ มาให้ลูกค้าชมก่อนนะครับ นี่ ถ้าใครติดต่อสนใจก็เบอร์โทรศัพท์เนี่ยอยู่บนหัวผมเลย ร้านเชษฐ์อะไหล่ยนต์สองสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอบ้านนาเดิมนะครับ จะพร้อมจัดส่งนะครับ พร้อมจัดส่ง นะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ